ชุดนอนนานะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์กับแบตเตอรี่ ดีฟเจล ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ สองลูกนะครับ อินเวอร์เตอร์ Apple Green หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ peak load ได้ สามพัน วัตต์นะครับ ใช้กับ ปั๊มน้ำ pressure เล็กๆนะครับ ที่สำหรับปั๊มใส่ถังให้ได้นะครับ
แต่กลางวันพวกเครื่องซักผ้าพวกอะไรนี่สบายเลยพวกมีตู้แช่เย็นอะไรพวกนี้ก็
ใช้ตู้เย็นได้ ครับใช้หุงข้าวได้ดูทีวีได้นะครับตอนนี้ใช้พัดลมอยู่ตัวหนึ่ง
กลางวันนะ
ก็จากแผงโซล่าเซลล์
กลางวันมันจะได้เยอะกว่ากลางคืนพวกกลางคืนจะได้แต่แบตเตอรี่อย่างเดียว
สามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงนะครับมาเข้า ชุด
เพราะกลางวันมันได้แผงเต็มเลยพันสองร้อยวัตต์
เบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ เป็นชุด consumer ของ
ได้เต็ม
โซล่าเซลล์นะครับ วัดโวลต์ลอยตอนเที่ยงได้สามสิบแปดจุดหนึ่งโวลต์
แต่พวกเนี้ยแค่ตู้เย็นนึงเราก็ทำไว้กลางวันมันก็เย็นอยู่ทั้งคืนพูดถึงว่า
เข้ามายังอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็
เราไม่ต้องเสียไปได้
ทำชุด consumer ไว้ให้ตรงนี้
ช่วงมันคือการเสียพลังงานที่มันลงมาพอแบตเตอรี่เต็มมันไม่ได้ใช้อะไรเลยแล้ว
นะครับจ่ายไฟมาเข้านี้แล้วก็สามารถไปใช้มีไฟแสงสว่างหนึ่งดวง
เพราะว่ามันชาร์จเต็มแล้วอ่ะอย่างสมมติว่าชาร์จเต็มครึ่งวันเนี้ยที่
อันนี้ไม่เห็นแบตเลยนะต้องถอยหลังไปหน่อย
ก็เนี่ยเนี่ยเราใช้พัดลมอยู่เนี่ยเต็มแล้ว เต็มก็ไม่ได้ใช้อะไร
นี่ครับเต็มๆก็จะเห็นแบต แบบนี้นะครับ สายไฟก็เดินมา
ให้มันได้ประโยชน์ตอนนี้กลางวันเนี่ยแต่แบตเตอรี่ได้ประโยชน์ตอนกลางคืน
ตามราง ขึ้นไปยังบนหลังคาเพื่อที่จะไปหาแผงโซลาร์เซลล์
ถ้าเราไม่เอาแบตเตอรี่ สองลูกใช้เฉพาะกลางวันอย่างเดียวโอ้โหถูกไปเกือบครึ่งหนึ่ง
นะครับ ตอนนี้มีใช้พัดลมอยู่ ตัวเดียวนะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่
แบตเตอรี่พวกนี้แพง
section สาม
ราคาเยอะ
โหลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ลูกก็หมื่นมั้งเนี่ย
พัดลมตัวเดียวนะครับ เปิดเกียร์สามเลยครับนี่พัดลม สิบหก นิ้ว ตัวเดียวแล้วก็ไฟแสงสว่าง
สิบแปดนิ้ว
หนึ่งหลอดนะครับ อันนี้แถมให้นะครับ แถมแถมแถม ของแถม <laughs> นี่ครับคุณเซดิก เป็นไงครับ เย็นสบายดี สวัสดีครับ
ดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะเลย น้ำก็ได้แล้ว
ได้แล้ว
ไฟฟ้าได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับ ก็เดี๋ยวมีตู้เย็นมาอะไรมาเนาะทีวีดูได้ ครับ แล้วก็ถ้าจะหุงข้าวก็หุงสักกลางวันเนาะ ถ้าเกิดเราหุงเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวกลางคืนไฟไม่พอใช้ ครับ
อย่างนี้ชาร์จโทรศัพท์ก็สบายแล้วไม่ต้องไปวิ่งไปชาร์จที่ไหน
ครับนี่คุณเซดิกนะครับ ผู้ติดต่อมาแล้วก็เดี๋ยวคุณเซดิกบอกว่าจะติดตั้งชุดหอยโข่ง อีกชุดหนึ่งโอ้ชุดใหญ่เยอะเลยที่นี่
ต้องรอตั้งเต็มฝักนี่ตั้งไว้โขง
<laughs> ครับเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ เดี๋ยวไปดูแผงครับ ไปดูแผง แผงอยู่ด้านบน ตอนนี้บ่ายกว่าแล้วครับ ร้อนน่าดูเลย เป็นไงไรเท่าเอ้ย
ตอนครับ
นี่ <laughs> เดี๋ยว ขึ้นไปดูแผงบนหลังคานะครับปึ๊บ โอ้โห แดดอะไรขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ยแผงอะ นี่ครับ แผงวางอยู่บนนี้นะครับ สองแผง อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่บรรยากาศร้อนนะครับ แต่ขมุกขมัว แดดมีไหมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ครับท่านใดสนใจก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ติดตามรับชมผลงานได้ใน YouTube โซล่าเซลล์อนุสรณ์ หรือจะติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุทองคำเรดิโอ ในรายการโซล่าเซลล์อนุสรณ์ก็ได้นะครับ
นี่ก็ใช้ได้
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
นะ
ติดตามรับชม
ไม่ใช่ไม่แรงนะตัวนี้ผมก็มีไว้สูบน้ำจากโอ่งมาใส่แบบ
วันนี้ยัง อากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับ
เราลองน้ำฝนในโอ่งนะเอามาใช้แบบลองลองชายคาเนี่ย
ยังร้อนเหมือนเดิม ก็เดี๋ยว ตอนนี้บ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็
อ่า
เดินทางกลับ
เอามาสูบใส่พวกถังพวกอะไรพวกนี้เราไม่ต้องเอาตะแกรง
นะครับ ตอนนี้ก็ใช้โหลดอยู่แต่ไม่เยอะนะครับ อันนี้ปิดฝาไว้
ผมก็ซื้อมาตัวนึงเนี่ยอันนี้เหมือนเหมือนกันนี่เลยเนี่ยนิ้วนึงเนี่ยเท่ากันเลยเนี่ย
ครับ ครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ใช่ผมนี่มันโอ่งใหญ่เลยไง